คนเลาะฟ้า เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง เรื่องนี้เกิดขึ้นบนดอยของทางภาคเหนือของประเทศไทย ในค่ำคืนที่แสงจันทร์สาดส่อง ลอดเมฆหมอกหนาทึบลงมาเป็นระยะ ทำให้เห็นเส้นสันเขาอยู่ริบๆ คล้ายเส้นเงาดำตัดกับท้องฟ้า สายลมหนาวปลายปีพัดสู้มาจนสั่นสะท้าน แม้แต่คนเคยชินกับอากาศหนาว ก็ยังอดห่อตัวไม่ได้ หมู่บ้านเล็กๆ ทางเหนือสุด กลางป่าและขุนเขาอันห่างไกล มีเรือนอยู่ไม่กี่หลังคา เป็นที่อยู่อาศัยของชาวเขาเผ่าแม้ว ทุกชีวิตต่างขุดคู้หลีกหนีลมหนาวอยู่แต่ในบ้าน ไม่เว้นแม้กระทั่งหมาสองสามตัว สุนัขพวกนั้นซุกตัวอยู่ข้างกองไฟเก่าที่เหลือแต่ขี้เถ้า เพื่อผ่อนคลายจากความหนาวเหน็บ หมาที่ใช้เดินทางของชาวบ้านก็สะบัดตัวขยับแข้งขาอยู่ในคอกไม้ข้างเรือน ลมหนาวลอดฝาบ้านเข้ามาเป็นระยะ ส่งเสียงหวีดหวิวคล้ายคนกรีดร้อง ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งแยกออกไปจากเรือนอื่นเล็กน้อย ตะเกียงน้ำมันเจ้าพายุยังคงวูบวาบส่องแสงสลัว เจ้าของบ้านชายชราสิ้นใจตายไปในช่วงหัวค่ำ เหลือเพียงเมียกับลูกชายวัยหนุ่มนั่งนิ่งเงียบอยู่ข้างศพ เสียงร้องไห้ถูกกลืนหายไปในสายลม เหลือเพียงเสียงกระซิบปรึกษาเบาๆ แม่ เราจะทำยังไงดี ลูกชายเอ่ยเสียงสั่นเครือ หญิงชรามองหน้าลูกแล้วตอบเบาๆ อย่าให้ใครรู้ ห่อศพพ่อเอาไว้ แล้วพาออกไปให้ไกลหมู่บ้านก่อนฟ้าสว่าง ทั้งคู่เร่งรีบนำเสื่อพันรอบร่างผู้ตาย หามศพออกไปจากบ้านในความมืด เส้นทางที่พวกเขาเลือกคืออีกฝั่งของภูเขา ห่างไกลจากสายตาชาวบ้าน และนับตั้งแต่คืนนั้น สองแม่ลูกก็หายสาบสูญไป ไม่มีใครพบเห็นพวกเขาอีกเลย เช้าสายวันถัดมา ชาวบ้านผู้หนึ่งออกไปหาฟืน แล้วสะดุดเข้ากับร่างศพที่ถูกทิ้ง เสียงร้องด้วยความตกใจดังลั่นไปทั่ว จนข่าวแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ ตชด. ที่ประจำการอยู่ไม่ไกล ได้รับรายงานทันที หัวหน้าหมู่บ้านก็รู้ข่าว และยิ่งไม่สบายใจนักกับเหตุการณ์นี้ เพราะไม่เพียงความตายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการหายตัวไปของสองแม่ลูกที่ไร้ร่องรอย เวลาผ่านไปเกือบ 3 อาทิตย์ ความสงบในหมู่บ้านก็ถูกทำลายอีกครั้ง คราวนี้มีชาวบ้านไปพบศพแม้วสามศพ ถูกฆ่าตายอยู่ท้ายไร่ ร่องรอยบ่งชัดว่าไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ทุกศพถูกหักคอจนแทบหมุนรอบได้ เลือดสาดกระจาย แผลฉีกขาดน่าสยดสยอง เหมือนถูกสัตว์ใหญ่กัดแหลก นี่มันไม่ใช่ฝีมือคนแน่นอน เจ้าหน้าที่นายหนึ่งเอ่ยขึ้นหลังตรวจสอบ เสือหรือหมี อีกคนตั้งข้อสันนิษฐาน แต่พรานเฒ่าในหมู่บ้านกลับส่ายหน้า มันไม่ใช่ มันเร็วเกินไป แรงเกินไป ข่าวร้ายยังไม่หยุดนั้น อีกเพียง 4 วันต่อมา สามีภรรยาที่อยู่ในไร่ถูกพบเป็นศพในสภาพไม่ต่างกัน เนื้อบางส่วนหายไป รอยเลือดถูกลากยาวจากกระท่อมออกไปนอกไร่ สัตว์ร้ายที่ลงมือไม่เพียงฆ่า แต่ยังกินเนื้อด้วย ทุกฝ่ายลงความเห็นตรงกันว่าต้องเป็นเสือแน่นอน แต่คำถามคือ เสือตัวไหนกัน เพราะหลายปีก่อน พรานคนหนึ่งก็ยิงเสือตายไปแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ ตชด. ถ้าปล่อยไว้อีก ชาวบ้านต้องอพยพหนีหมดแน่ หัวหน้าหมู่บ้านพูดด้วยสีหน้าเครียด ใช่ครับ แต่พวกเราก็ไม่ใช่พราน การตามล่าเสือมันเสี่ยงเกินไป สิบโทเกรียงไกร เจ้าหน้าที่ ตชด. หนุ่มกล่าว ร้อยตรีประทีป นายทหารป่าไม้ผู้มากประสบการณ์พยักหน้า เพลิก แต่เราก็ไม่มีทางเลือก ถ้าไม่จัดการ ชาวบ้านคงไม่รอด ทีมเจ้าหน้าที่ทั้งเจ็ดนายตกลงใจออกตามล่าเสือ 3 วันผ่านไป พวกเขาใช้เรือนใหญ่ของชาวบ้านเป็นที่พัก คืนนั้นทุกคนหลับด้วยความอ่อนเพลีย หลังจากเดินป่าตามร่องแทบทั้งวัน จู่ๆ เรือนทั้งหลังก็โคลงเคลงเหมือนแผ่นดินไหว เจ้าหน้าที่สะดุ้งตื่นทุกคน คว้าไฟฉายส่องลงไปใต้ถุน แสงไฟกระทบเข้ากับบางสิ่ง ทำให้หัวใจทุกคนแทบหยุดเต้น ร่างเสือลายพาดกลอนขนาดมหึมา นอนถูสีข้างไปมากับเสาเรือน เรือนโยกโคลนตามแรงมหาศาลของมัน เมื่อมันเงยหน้าขึ้น ดวงตาสีแดงวาบสะท้อนแสงไฟ เปล่งประกายคล้ายเปลวเพลิง พระเจ้า มันใหญ่มาก สิบตรีสมนึกกระซิบเสียงสั่น ประทีปตะโกน ยิง เสียงปืนดังลั่นสนั่นป่า ปั้ง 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 กระสุนหลายนัดเจาะร่างเสือมหึมา แต่มันเพียงสะดุ้งเฮือกก่อนกระโจนหายไปในความมืด หัวหน้าหมู่บ้านที่ตามมาทันพอดีตะโกนบอกว่า เสือตัวนี้ไม่ใช่เสือธรรมดา มันเป็นเสือสมิง แต่เจ้าหน้าที่หลายคนยังส่ายหน้า ไม่ยอมเชื่อคำพูดนั้น อย่างไรก็ตาม ทุกคนตัดสินใจออกตามล่าต่อแม้จะดึกมากแล้ว เจ้าหน้าที่และชาวบ้านกว่า 10 คน ถืออาวุธครบมือเดินตามไปยังจุดที่เคยพบศพแรก แสงไฟฉายส่องสว่างเป็นเส้นท่ามกลางป่ามืดครึ้ม บรรยากาศตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก ไม่ทันถึงที่หมาย ทุกคนก็ชะงักงัน ดวงตาคู่ใหญ่สะท้อนแสงไฟส่องวาบอยู่เบื้องหน้า คล้ายเปลวไฟที่ลอยกลางความมืด นั่นแหละ ดวงตาเสือสมิง หัวหน้าหมู่บ้านเอ่ยเสียงต่ำ ร่างเสือมหึมายาวกว่า 7 ศอกปรากฏชัดท่ามกลางเงาไม้ เสียงปืนก็ดังระรัวทันที กลบเสียงลมกลางดึก
กระสุนชุดใหญ่ถูกยิงออกไปไม่รู้ว่าถูกเป้าหรือไม่ แต่ร่างเสือก็หายวับไปกับความมืดอีกครั้ง หัวหน้าหมู่บ้านหันมาบอก ไปที่หลุมศพ ข้าอยากให้พวกเจ้าเห็นอะไรบางอย่าง ทุกคนเดินเท้าไปตามที่เขาว่า ด้วยใจเต็มไปด้วยความสับสน สุดท้ายก็มาถึงหลุมฝังศพที่เคยฝังไว้ตั้งแต่แรก หัวหน้าหมู่บ้านชี้ให้ดูว่า ดูสิ ดินมันยุบตัว คล้ายมีบางอย่างขุดเข้าออก ประทีปกัดฟัน ขุดมันขึ้นมาดู จะได้หายสงสัย ชาวบ้านใช้ไม้เหลาเสียบลงไปก่อน แล้วดึงขึ้นมา เลือดสดๆติดออกมาด้วย สร้างความตกใจไปทั้งกลุ่ม เมื่อขุดลึกลงไป ร่างศพก็ปรากฏตรงหน้า ทุกคนร้องอุทานเสียงดังลั่น ร่างนั้นไม่ได้เน่าเปื่อยเลย แต่ยังสดเหมือนเพิ่งตาย เลือดยังไหลทะลักจากรูกระสุนเต็มไปหมด ยิ่งน่าขนลุกเพราะแขนตั้งแต่ศอกลงมา กลายเป็นขาเสือ ตามลำตัวมีขนลายพาดกลอนขึ้นเต็ม เสือสมิง เสียงใครหลายคนร้องขึ้นพร้อมกันด้วยความตกตะลึง เจ้าหน้าที่ที่ไม่เคยเชื่อ ก็ยืนอึ้ง หน้าซีดเผือด สุดท้ายทุกคนช่วยกันหาฟืนมากองสุมไฟเผาร่างนั้น ทั้งน้ำตาและความหวาดกลัว เปลวไฟลุกโชนกลางป่ามืดสลัว กลิ่นเนื้อไหม้คละคลุ้งปะปนไปกับกลิ่นควันไม้แสบจมูก เสียงแตกประเอียะของฟืนที่กำลังเผาไหม้ก้องสะท้อนท่ามกลางความเงียบของขุนเขา แสงไฟสะท้อนเข้าตาเจ้าหน้าที่และชาวบ้านทุกคน ทำให้ใบหน้าแดงฉานไปด้วยแสงเพลิง สิบโทเกรียงไกรมองภาพตรงหน้าแล้วเอ่ยเสียงแผ่ว ถ้าไม่ได้มาเห็นกับตา ผมก็คงไม่เชื่อหรอกครับ ว่ามีสิ่งนี้อยู่จริง หัวหน้าหมู่บ้านพยักหน้าช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความเศร้า ข้าเตือนแล้วว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดา มันคือเสือสมิง ร้อยตรีประทีปกำหมัดแน่น หายใจหอบเหนื่อยจากความตื่นตระหนก พระเจ้าช่วย นี่มันเกินความเข้าใจของพวกเราแล้ว ควันหนาทึบค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ามืดมิด พร้อมเสียงลมโหยหวนพัดมาวูบใหญ่ หญิงชราผู้หนึ่งที่ตามมาด้วย เอามือป้องปากน้ำตาคลอ หรือว่ามันจะเป็นวิญญาณอาฆาตของคนที่ตายไป พรานเฒ่าในหมู่บ้านที่ยืนพิงไม้เท้าอยู่ส่ายหน้าเบาๆ วิญญาณมันไม่ใช่แบบนี้หรอก นี่คือเสือสมิงแท้ๆ ของจริง มันเปลี่ยนกายได้ครึ่งคนครึ่งเสือ ร่างที่ถูกไฟแผดเผาเริ่มไหม้เกรียม เสียงแตกประทุของเนื้อและกระดูกทำให้ทุกคนขนลุกซู่ ดวงตาที่เคยแดงฉานราวกับเปลวเพลิง พลันแตกกระจายเป็นเถ้าถ่านในกองไฟ แสงเปลวไฟสะท้อนกับน้ำตาของเจ้าหน้าที่บางคนที่ยังยืนนิ่งงัน ไม่กล้าขยับตัวแม้แต่ก้าวเดียว ตั้งแต่นี้ไป ทุกคนจงจำไว้ให้ดี หัวหน้าหมู่บ้านกล่าวเสียงหนักแน่น อย่าคิดว่าป่ามีเพียงเสือหรือหมี ยังมีสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ สิบตรีสมนึกกลืนน้ำลายเอือก ถ้ามันมีตัวเดียวก็คงดี คำพูดนั้นทำเอาทุกคนหันมามองหน้ากันด้วยแววตาไม่มั่นใจ ราวกับไม่อยากนึกต่อว่า หากจะมีเสือสมิงตัวอื่นซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้าน คืนนั้นพวกเขากลับถึงหมู่บ้านเกือบรุ่งสาง ไฟยังคุกรุ่นในใจใครหลายคน ไม่ใช่เพียงเปลวไฟที่เผาร่างประหลาดนั่น แต่เป็นไฟแห่งความหวาดกลัวที่ไม่มีวันลืม หลังเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านต่างเฝ้าระวังตัวเองมากขึ้น ไม่กล้าออกไปไร่นาเพียงลำพังในยามค่ำคืน เด็กๆ ถูกห้ามไม่ให้ออกไปวิ่งเล่นไกลเรือนเหมือนเมื่อก่อน และแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องราวของเสือสมิงบนดอยสูงแห่งนั้น ก็ยังคงเล่าขานสืบต่อกันมา ทุกคนในหมู่บ้านยังจำแววตาสีเพลิงคู่นั้นได้ชัดเจน ราวกับมันยังจ้องมองอยู่จากความมืดของป่าเบื้องหลัง ไม่มีใครรู้แน่ว่าการเผาร่างนั้นทำให้วิญญาณเสือสมิงดับสูญไปจริงหรือไม่ หรือเพียงแค่หลับใหล รอวันกลับมาอีกครั้ง
ไว้พบกันใหม่